ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยมูลนิธิรามาธิบดีที่ล่าสุดได้จับมือกับศิลปินดังนะคะ อย่างครูโตหม่อมหลวงจิราธรครูปานสมนึกนะคะ แล้วก็สองพี่น้องแป้งภัทรีดา แล้วก็คุณนวลนวลตองนะคะ โดยมีหนุ่มเพียวมาร่วมออกแบบเป็นปีแรกนะคะ กับของที่ระลึกการกุศลคอลเลกชัน Giving and Happiness ปีที่ 8 นะคะ ภายใต้คอนเซปต์แช่มชื่นใจพร้อมร่วมพูดคุยถึงแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ พร้อมร่วมทำกิจกรรมเวิร์กช็อปนะคะ Art on the Party Table โดย 5 ศิลปินนะคะได้ชวนออกแบบแผ่นรองจาน แล้วก็โชว์ไอเดียศิลปะการจัดโต๊ะปาร์ตี้ที่ตกแต่งด้วยของที่ระลึกการกุศล ณ Open House ชั้น 6 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเอ็มบาสซีโดยรายได้ทั้งหมดจากการจำหน่ายของที่ระลึกการกุศลนะคะจะนำไปมอบให้แก่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้นะคะแล้วก็จัดซื้อเครื่องมือแพทย์ โดยมีคุณพันศิรีคุณากรไพบูลย์ศิรินะคะผู้จัดการมูลนิธิรามาธิบดีเข้าร่วมงานอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะก็แคมเปญนี้นะคะเป็นแคมเปญ Giving and Sharing ค่ะ ของที่ระลึกของมูลนิธิรามาธิบดี สร้างสรรค์โดย 5 ศิลปินค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 8 ที่เราได้ทำของที่ระลึกน่าใช้สามารถใช้ได้เองหรือซื้อเป็นของฝากค่ะ ก็มีครูโตครูปาน คุณแป้ง คุณนวลแล้วก็น้องเพียวค่ะค่ะจริงๆ ปีนี้มีความพิเศษว่าเป็นปีแรกจาก4ศิลปินเนี่ยค่ะก็มีคุณเพียวเข้ามาเป็น 5 ศิลปินร่วมกัน แล้วก็ด้วยคอนเซปต์ค่ะก็คือคำว่าชื่นใจนะคะ ก็มีความแช่มชื่นใจก็คือเป็นความสุขที่ถ่ายทอดออกมาในผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย สามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะค่ะคอนเซปต์แช่มชื่นใจเนี่ยมีที่มาที่ไปโดยการที่ว่าหลังจากเราทำปีที่แล้วเนี่ยก็ได้มาคุยกับทางครูโตค่ะ แล้วก็จริงๆพี่ๆทุกคนเนี่ยที่ได้ร่วมงานด้วยค่ะ ก็มีความรู้สึกว่าดีใจปลาบปลื้มใจ อิ่มเอมใจที่เราเนี่ยได้ช่วยกันทำของให้เป็นชวนคนร่วมทำบุญค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของคำว่าแช่มชื่นใจคือเป็นความรู้สึกของศิลปินและจริงๆก็น่าจะเป็นความรู้สึกของผู้รับผู้ที่ได้เอาซื้อของเราไปใช้แล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยค่ะ
ครูมีความสุขมากเพราะว่าทำมาหลายปีแล้วนะแล้วก็ปีนี้ทุกๆปีเลยครูบอกตัวเองว่าครูจะเขียนให้หลายๆลูกเพราะว่าครูอยากได้สตังค์เยอะๆ <laughs> แล้วใครรู้ตัวว่าเป็นแฟนคลับครูก็เตรียมสตังค์มาร่วมกุศลกับครูขอให้ สนุกกับของที่ได้ไปแล้วมีความสุขกับทุกๆชิ้นที่ได้ปีนี้นะครูแปลกจากปีทั่วๆไปคือทำไมรู้มะครูทำผิวสีล่ะ แต่สำหรับครูการผิวสีของครูคืออะไรรู้ไหมคือความเข้มแข็ง
ก็ดีใจครับที่ได้ในที่สุดได้มาช่วยพี่ๆแล้วก็คุณเมย์ทำคอลเลกชันของรามาร่วมกันในปีนี้ เพราะว่าจริงๆเราเห็นคุณครูแล้วก็พี่ๆทำกันมาหลายปี แล้วก็อยากมีส่วนร่วมครับ ตอนนี้ได้มาทำเป็นคอลเลกชันที่ 2 กับมูลนิธิรามาครับผมขอบคุณครับคอลเลกชันที่เราเป็นคอลเลกชันเดี่ยวเป็นคอลเลกชันคุณหมอกับพยาบาลครับแต่ว่า พอเป็นกลุ่มคอลเลกชันเนี่ยก็จะมีธีมแช่มชื่น ที่เป็นธีมหลักของเรา 5 คนนะครับ ก็เลยจะทำเป็นออกแบบเป็น snowflake ครับเหมือนเป็นความเย็นท่ามกลางความร้อนของประเทศไทย จะได้แช่มชื่นใจครับ
ค่ะถ้าสนใจของที่ระลึกของมูลนิธิรามาธิบดีนะคะ สามารถติดต่อได้ที่มูลนิธิรามาธิบดีค่ะ อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี หรือทางเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ www.ramafoundation.or.th ค่ะ หรือทางเราก็มี LINE แอดด้วยค่ะ ก็สามารถสนับสนุนได้ทุกช่องทางเลยค่ะ
คุณผู้ชมสามารถมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการมอบความแช่มชื่นใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับกับของที่ระลึกการกุศลคอลเลกชันพิเศษนะคะ Giving and Happiness ปีที่ 8 ในคอนเซปต์แช่มชื่นใจได้ที่มูลนิธิรามาธิบดี และที่สถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์จังหวัดสมุทรปราการนะคะ โดยดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นะคะ Facebook Fanpage IG แล้วก็ LINE ของทางมูลนิธิได้เลยนะคะ เพราะว่าคำว่าให้ไม่สิ้นสุดนั่นเองค่ะ